สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา 14:36 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายเกียรติศักดิ์พระวรที่ปรึกษากิตติมศักดิ์มูลนิธิสมาพันธ์เกษตรอินทรีย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำสมาชิกเครือข่ายมูลนิธิจาก 12 จังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตผลทางการเกษตรอินทรีย์เพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย นางสาวนฤมลจตุพรกรรมการผู้จัดการบริษัทจตุพรซัพพลาย 2010 จำกัดพร้อมคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์อมรวรรณวีระธรรมโมเลขาธิการคุรุสภาและคณะผู้บริหารคุรุสภานำศาสตราจารย์กิตติคุณปิยนาถบุญนาคผู้ทรงคุณวุฒิพร้อมคณะอนุกรรมการโครงการจัดทำสารานุกรมการศึกษาร่วมสมัยเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 6 รอบ 2 เมษายน 2570 เฝ้าทูลละอองพระบาทเพื่อขอพระราชทานพระราชดำริในการจัดทำสารานุกรมการศึกษาร่วมสมัยเฉลิมพระเกียรติดังกล่าว
การคิดวิเคราะห์ การศึกษาแก่ประเทศเพื่อนบ้าน โดยมีการจัดตั้งโครงการแลก
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยถนนวิภาวดีรังสิตทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวม รายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิก นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติด ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT 2 HD ทุกวันเสาร์เวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.
ซูมอิน ตัวนี้ ถ่ายละ
พระอนุวงศ์และองคมนตรีเสด็จไปและไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา 6:50 น.หม่อมเจ้าศรีสว่างวงศ์ยุคนเสด็จไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังในการพระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพรับพระราชทานฉันเช้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมถวายพระบรมศพประจำทั้งกลางวันกลางคืนรับพระราชทานฉันเช้ารับพระราชทานฉันเพลและประโคมย่ำยาม100 วัน ในตอนค่ำหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคนทรงเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง การสวดพระอภิธรรมเป็นการนำหลักธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระอภิธรรมปิฎกมาสวดเผยแผ่เพื่อเตือนใจให้ระลึกถึงความไม่เที่ยงของสังขารและเกิดปัญญารู้แจ้งตามความเป็นจริงของชีวิตซึ่งล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปด้วยอนิจจังแห่งสังขาร ทั้งนี้เวลา 10:52 น.นายอรรถนิติดิษฐาอำนาจองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการพระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพรับพระราชทานฉันเพล พระพิธีธรรมปัจจุบันมี10พระอารามได้แก่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์วัดราชสิทธารามวัดระฆังโฆสิตารามวัดจักรวรรดิราชาวาสวัดอนงคารามวัดสระเกศวัดสุทัศน์เทพวรารามวัดบวรนิเวศวิหารและวัดประยุรวงศาวาส เวลา 16:51 นาทีพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระพิธีธรรมแต่ละคณะจะมีหัวหน้าพระพิธีธรรมทำหน้าที่ควบคุมจังหวะและทำนองการสวดให้ถูกต้องตามแบบฉบับหลวงการสวดจะเป็นแบบคู่เรียกว่าสวดคณะผลัดรับส่งกันอย่างสม่ำเสมอมีจังหวะและเสียงประสานเฉพาะเรียกว่าทำนองหลวง องคมนตรีติดตามงานโครงการบรรเทาอุทกภัยอำเภอบางสะพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางและพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีในฐานะรองประธานอนุกรรมการ ติดตามการดำเนินงานโครงการบรรเทาอุทกภัยอำเภอบางสะพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่โครงการคลองผันน้ำคลองบางสะพานตำบลพงประสานอำเภอบางสะพาน ในการนี้องคมนตรีให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาต่อยอดโครงการเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ราษฎร จากนั้นไปที่โครงการประตูระบายน้ำปลายคลองบางสะพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลแม่รำพึงอำเภอบางสะพานมีประตูระบายน้ำขนาดกว้าง 10 เมตรจำนวน 6 ช่อง ทำหน้าที่ควบคุมและบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ชุมชนตัวเมืองอำเภอบางสะพานส่งผลให้พื้นที่มีน้ำท่วมลดลงกว่า 4,800 ไร่ความเสียหายลดลง 42 ล้านบาท ช่วงบ่ายไปที่โครงการประตูระบายน้ำทุ่งมะพร้าวตำบลพงประสานอำเภอบางสะพานอยู่ระหว่างการก่อสร้างคาดว่าจะแล้วเสร็จเดือนตุลาคม 2570 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริเมื่อปี 2557 ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินโครงการป้องกันอุทกภัยในเขตพื้นที่อำเภอบางสะพานรวมถึงจังหวัดชุมพรวางแผนสร้างแหล่งเก็บกักน้ำต่างๆไว้ใช้ประโยชน์แก่ราษฎรและเพิ่มช่องทางการระบายน้ำแก้ปัญหาอุทกภัยซึ่งสำนักงานกปร.ร่วมกับกรมชลประทานกรมโยธาธิการและผังเมืองและกรมเจ้าท่าสนองพระราชดำริในการดำเนินโครงการบรรเทาอุทกภัยอำเภอบางสะพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ประกอบด้วยการปรับปรุงและก่อสร้างอ่างเก็บน้ำ6แห่งเสร็จแล้ว3แห่งขยายคลองระบายน้ำ4สายก่อสร้างอาคารบังคับน้ำ9แห่งและปรับปรุงคลองผันน้ำ3สาย ผลการดำเนินงานทั้งโครงการในปัจจุบันคิดเป็นร้อยละ 47.46 เมื่อเสร็จแล้วจะมีพื้นที่รับประโยชน์ 22,750 ไร่และบรรเทาความเสียหายจากอุทกภัยที่เกิดขึ้นทุกปีได้ องคมนตรีเป็นประธานเปิดอาคารอำนวยการและประชุมติดตามการดำเนินงานณสถานีวิจัยการเกษตรและพัฒนาโครงการหลวงโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานเปิดอาคารอำนวยการสถานีวิจัยการเกษตรและพัฒนาโครงการหลวงโนนดินแดงมีพื้นที่ใช้สอย 505 ตารางเมตรมีห้องปฏิบัติงานห้องประชุมและฝึกอบรมขนาดเล็ก จากนั้นประชุมติดตามการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการพัฒนาพื้นที่สถานีวิจัยการเกษตรและพัฒนาโครงการหลวงโนนดินแดงมีระเบียบวาระสรุปแผนปฏิบัติงานตามแผนเร่งด่วนระยะ1ปีซึ่งก้าวหน้าตามแผนงานมุ่งพัฒนาพืชเดิมในพื้นที่และส่งเสริมพืชชนิดใหม่ที่สร้างมูลค่าสูงใช้พื้นที่ปลูกน้อยภายใต้ระบบมาตรฐานคุณภาพ สถานีวิจัยการเกษตรและพัฒนาโครงการหลวงโนนดินแดงตั้งขึ้นปี 2568 เป็นสถานีแห่งแรกที่ขยายผลสำเร็จจากพื้นที่สูงสู่พื้นที่ราบสูงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้นำแนวทางการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงมาปรับใช้ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ด้านการเกษตรเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมเพิ่มพื้นที่สีเขียวและเป็นต้นแบบหรือโครงการนำร่องถ่ายทอดและขยายผลตามแนวทางโครงการหลวงสู่พื้นที่ต่างๆของประเทศไทย โอกาสนี้องคมนตรีได้เยี่ยมชมแปลงตัวอย่างระบบเกษตรแปลงใหญ่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและบริหารจัดการอย่างบูรณาการพร้อมทั้งติดตามงานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาช้างป่าตรวจเยี่ยมอ่างเก็บน้ำคลองโป่งซึ่งเป็นโครงการแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำให้แก่ราษฎรและเป็นแหล่ง น้ำสนับสนุนพื้นที่การเกษตรและใช้อุปโภคบริโภค คณะบุคคลและประชาชนกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังประชาชนทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างต่อเนื่อง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้อาทิเทศบาลตำบลเขาเจียกจังหวัดพัทลุงสำนักงานเทศบาลตำบลคำบงจังหวัดกาฬสินธุ์คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และประชาชนจากจังหวัดขอนแก่นจันทบุรีฉะเชิงเทรานครพนมและสงขลาต่างซาบซึ้งในพระเมตตาที่ทรงมีต่อประสบนิกรทั่วประเทศและพระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสำคัญสำคัญไว้มากมายด้วยทรงหวังให้ราษฎรได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและมีอาชีพที่ยั่งยืน ทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 21 นาฬิกา จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ